สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับคลำกันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม1คู่นะครับวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์นะมองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเตะกันเวลาตี 2ตรงครับอันดับ13นีมส์พบกับแชมป์เก่าปารีสแซงแชกแมงนะครับนีม5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับส่วนแซงแชกแมงเนี่ยชนะ4แพ้1คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด4นัดในประวัติศาสตร์แซงแชกแมงเก็บเรียบทั้ง4เกมนะครับ12แต้มเต็มเลยนะ ดูตัวผู้เล่นของนีมส์นะครับวันนี้ใช้ลออิกลองเรครับลามีนฟอมเบ้และซินาดีนแฟร์ฮัตนะครับส่วนแซงแชกแมงครับโอ้โหทั้งเป็นโควิดก็เยอะเจ็บจากทีมชาติมาก็แยะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยหลายๆตัวอาจจะต้องเป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่มีชื่อในทีมด้วยซ้ำไปนะครับน่าจะต้องใช้พวกเพรสเนลคิมเพมเบ้เลนโดเปเรเดสเนมานี่ต้องเช็คฟิตครับรวมไปถึงเคลียนบัปเป้ก็ต้องเช็คฟิตเหมือนกันนะอ่ะคู่นี้เปเช่บุกไปบังคับชนะ2สกอร์แฟนๆเฮลั่นๆเลยสกอร์เดียวแฟนๆร้องไห้โฮเลยนะซึ่งดูแล้วจะได้มองว่าดีกว่านีมส์ครับต่อให้เป็นตัวสำรองก็ตามวันนี้2ประตูน่าจะพอทะลุทะลวงไปถึงไหวนะเพราะนั้นมองทีมเยือนครับปารีสแซงแชกแมงครับและนี่คือเจ๊ดำคำเป้าแบบเน้นๆลีกเอิงฝรั่งเศสค่ำคืนวันศุกร์ปารีสแซงแชกแมงฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ